อืมทำไมเวลาพี่จะอัดคลิปทีไรทำไมฝนมันชอบจะมันชอบจะตกทุกทีเลยวะอืมอ่ะวันนี้เรากลับมาใน map Toilet Tower Defense กันต่อทุกคน หลังจากที่พี่ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ประมาณ สอง วันเกือบ สอง วันครึ่งเนี่ย คือพี่ก็ เอ เอฟ เค แล้วก็เอาเงินไปซื้อไอ้เจ้ากล่องฮาโลวีนนะทุกคน ซื้อไปเออเดี๋ยวนะ ทั้งหมดกี่กล่องเอ่ย หนึ่งสองสี่หกหก หนึ่งสองสามสี่น่าจะประมาณเออสี่สิบกว่ากล่องมั้ง ถ้าให้พี่เดาอะนะ อืมประมาณนี้ซื้อมา สี่สิบกว่ากล่องเดี๋ยววันนี้พี่ลองเปิดหน่อยละกัน พี่อยากได้ตัวละครที่เป็นเออ Legend ไม่ก็เป็น Godly ทุกคน มีอยู่ สองตัวเฮ้ยเดี๋ยวนะ ในกล่องคือ mythic ไม่มีหรอ คือสองนี้คือพี่เล่นไปแล้วเหลือไอ้เจ้า Evil กับเจ้า Witch ทุกคนอืม Camera Woman เดี๋ยววิต้องได้ ถ้าไม่ได้ก็เล่นในเจ้า Legend แล้วกัน อ่ะ booster มาก่อนต้นเกมอ่ะ boost มา สอง ขวด อ่า อันนี้อะเครมมา daily ประจำวันอะเครมอืมตัวละครเก่าพี่ก็ยังไม่ได้เลยทุกคน อืม อ่ะ เปิดหน่อยสิ แปดกล่องแรก ขอได้ Legend ก็พอทุกคน <laughs> Godly ช่างมัน อืมสามกล่องว่าไง เหมือนกันหมดเลย รู้สึกเหมือนว่าทางคุณทาเลนติกนะ คือเขาจะทำการสร้างไอ้ซอส อาร์ เอ็น จี มาใช่ไหม เป็นเกมใหม่ทุกคน เกมแบบว่า อาร์ เอ็น จี แยกมาคล้ายๆกับเพชรซิมเลยอะสร้างเกมแยกก็อืมโอเคโอเค Epic สองเกมแยกมาใหม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทิ้งเกมนี้ไป <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทิ้งเกมนี้ไปหรือเปล่าอ่ะ อืมอ่ะเปิดมา อาร์ เอ็น จี Source น่าสนใจนะ ปัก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 เอ้ย Legend มา Legend หรือเปล่า ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ วี เอส โอ้สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเนี่ย เช่น สัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะไม่ได้บอกให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ เพชรเก้าเก้า นะ และยังมีบริการจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย มันต้องงี้ดิวะ Godly เว้ยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ Legend แต่ว่าได้ Godly แทนงั้นเดี๋ยววันนี้ อืม Legend เอาไว้คลิปหน้าดีไหม หรือว่าเราจะเปิดให้มันหมดเลย เฮ้ย แต่ว่ามันก็เปิดไปแค่นิดเดียวนะทำไมมันมันถึงได้วะ อ่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเออ Legend เอาไว้คลิปหน้าทุกคน เดี๋ยวไปเล่นกับเออตัวละครอื่น งั้นเดี๋ยววันนี้เล่นในเจ้า Witch Camerawoman หน่อยละกัน เจ้า Witch Camerawoman นะ คือตีเป็น splash แล้วก็ตีเป็น slow ทุกคน damage คือ เจ็ดพัน ไปถึงหมื่นเอ้ยหนูจะรอบหมื่นแสนแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันทุกคน slow คือ สามสิบไปถึงห้าสิบ แล้วก็ระยะวง สามสิบไปถึงห้าสิบ cooldown หนึ่งจนถึงหนึ่ง ดี พี เอส เจ็ดพันจนไปถึงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอืมถือว่าดีมากเลยเอาเข้ามาเลยทุกคน กีเลเซอร์หนึ่งตัวแล้วก็ตัวปั๊มตังเอาเป็นเจ้าไอ อินฟลูเอนเซอร์ดีกว่า อ่ะ มา ตัวกันต้นเกมมีแล้ว เอ่อ พี่ว่าเอาเจ้าโรนมาหนึ่งตัวแล้วกัน แล้วก็เจ้า Clockwoman ก็น่าสนใจนะ เอาไปกันต้นเกมอ่ะมา ไปทุกคนลองเล่นดูในโหมดฮาโลวีน Graveyard แปะ map เข้านานมากทุกคนอืมระบบมันเยอะเกินไปอ่ะจนมันยังไงเดียคือโหลดช้ามากอ่ะอะวางมาต้นเกมเจ้ากิเลเซอร์ skip wave auto skip wave ยาวเลยเหมือนตัวละครเจ้ากอลลี่คือทุกๆอีเวนต์พี่ว่าน่าจะสุ่มไม่ยากมั้ง ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะว่า ยังไงเดียคือกล่องมันก็ให้ฟรีใช่ไหมคือเรา เอ เอฟ เค ไปเดียวมันก็เออได้กล่องมาแล้วอะ อืมเอามาเจ้าอินฟลูเอนเซอร์หนึ่งตัว สองตัว เอาวางมาอีกตัวหนึ่ง วางเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งตัว วางเจ้ากิเลเซอร์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว อือฮึรอไปยาวทุกคนต้นเกม easy ไปโอ้ใช้เงิน <laughs> ใช้เงินวางห้าพันเลยเหรอแต่ว่าตีหนึ่งวิอืมตี splash ก็ถือว่าดีนะ น่าจะน่าจะเล่นได้ง่ายเลยมั้งเนี่ยอัปเกรดมาสามร้อย สามร้อย สามร้อยแล้วก็สามร้อยและนี่อีกสามร้อยอืมนี่แหละข้อดีที่พี่ชอบไอ้เจ้าอินฟลูเอนเซอร์มาให้เงินดีมากเลยละครดีจัดอาร์มเกรดมาสองร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยห้าสิบวางเจ้าคอกวูแมนมาอ่าตรงตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะระยะวงคือห้าสิบใช่ไหมเฮ้ยพอๆกับไอ้เจ้าเฮเฮเลเลยเนี่ยระยะวงไกลมากอะแต่ว่ามีมันน่าจะมีระยะวง splash กับไอ้ slow ใช่ไหม น่าจะแยกกันแน่เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีแล้วกันอัปเกรดมาพันสองเริ่มมีแสงสีอันนี้อัปเกรดมาพันสองแล้วก็พันสองอันนี้อีกพันสองลองเงินอีกประมาณสิบบาทอ่าอ่าโอเคอัปเกรดมาพันสองเคลียร์ได้ไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะอัปเกรดมาหกร้อยอัปเกรดมาพันห้าเริ่มเยอะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง ให้มันเคลียร์ให้หมดก่อนค่อย skip wave ต่อเคลียร์ได้แล้วมั้งอันนี้อัปเกรดมาพันห้าแล้วก็ skip wave มาโอเคเงินสามพันได้เงินอีกแค่สองพันทุกคนรอไปหนึ่ง skip wave มา วางเลยแล้วกันอ่าวางไว้ตรงไหนดีที่มันคุ้มๆพี่ว่าตรงเนี้ยคุ้มสุดแหละแต่ว่า <laughs> พื้นที่ในการวางมันไม่ค่อยมีแล้วว่ะพี่วางมาแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเกือบไปละอ่ะวางมาเฮ้ยเดี๋ยว ต้นเกมตี splash ได้เหรอ อ่าโอ้ติดพิษด้วย อ๋ออยู่ดีก็ฝนตกแรงซะงั้นเอาหมายความว่ายังไง <laughs> เดี๋ยวไปนะทุกคนแม่อยู่ดีๆฝนก็ตกโถ่เอ้ยกำลังอ่านคลิปเลยอ่าค่าต่อไปคือใช้เงินสองหมื่นใช่ไหมรอเงินก่อนแล้วกัน อ่ะค่าแรงนะใช้เงินสองหมื่นเพิ่ม damage เป็นหมื่นแปดแล้วก็เพิ่มระยะวงมาสิบไม่ลด cooldown แล้วก็อืมเปลี่ยนการ slow เป็นเก้าสิบหรอลบไปเก้าสิบนี่หมายถึงอะไรอ่าน้องอัพเก็บไปสิอืม ลบไปเก้าสิบนี่คืออะไรวะงง หมายถึงว่าเออมันลบไปเรื่อยๆจนถึงเก้าสิบใช่ไหม อ่ะสี่สิบแล้วค่าต่อไปคือเช็ค <laughs> เจ็ดหมื่นห้า โอ้โหเช็คจริงนะเกรดแรงมากทุกคน ไม่ใช่น้อยๆอ่ะเดี๋ยวพี่อัปเกรดน้องตังเลยแล้วกัน พันสี่สี่พันแปดแล้วก็นี้สี่พันแปดอือฮึรอไปยาวๆทุกคน ข้ามต่อไปก็น่าจะตันแล้วมั้งเดี๋ยวนะหมื่นเออแสนหนึ่งสองสิบตันแล้วทุกคนก็ต่อไปอ่าเหมือนจะเปลี่ยนวิธีการโจมตีนิดนึงทุกคนก็คือเออตรงตัวจะมีไฟออร่าไฟออกมาแล้วก็ปาขวดยาตอนแรกจะเป็นสีเขียวตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วเอา wave ยี่สิบและ เอ เอฟ เค ยาวทุกคนรอเงินไปเจ็ดหมื่นห้าโคตรแพงอัพเกียร์มาสี่พันแปดอืม โอ้ยฝนตกหนักตกไม่หยุดเลยอ่ะอัพเพลครับต่อไปนะใช้เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน เพิ่ม damage เป็นหกเออแปดหมื่นหกพัน แล้วก็เพิ่มระยะวงมาสิบไม่ลด cooldown เพิ่ม slow ไปเป็นเก้าสิบใช่ไหมอัพเกรดไปเลยเอาห้าสิบหรอ อืมอ่ะประมาณนี้ทุกคนงั้นดิพี่ขออนุญาต เอ เอฟ เค ยาทุกคนแปะ เอา wave ห้าสิบแล้วอือบอกเลยว่าตัวละครเลื่อนเป็นล้านนี่ easy ทุกคนเลื่อนรถเป็นน้ำตัวละครมันตีเป็นแสนใช่ไหมแต่ว่าตีเป็น splash อีกอะอู้ดีมากเลยโอ้ดูตัวละครทุกคนดูเจ้า Reaper กับเออไอเจ้า mutant ไอ pumpkin นะโอ้ดูดูเลือดอือนี่แค่ตรงนี้เนี่ยตัวละครมันติดพิษด้วยใช่ไหม ฟืบนี่ปาดไปทีหนึ่งให้มันรู้เรื่องเหลือเลือดอยู่สองล้านน่าจะ easy มั้งถ้ายังไม่หลุดออกจากเออระยะวง อ่าโอเค easy ทุกคนเรียบร้อยอืออ่ะประมาณนี้กลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าอ่ะโหตรงงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปได้เลยฮะ สูงไปได้เลยฮะ